สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับวินเหมือนเดิมนะครับที่ Perfectcar นะครับรถมือสองกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีรถหนึ่งคันนะครับมานำเสนอคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ชมผ่านช่องทาง YouTube หรือ Facebook นะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota นะครับ Fortuner นะครับเครื่อง สองพันสี่ร้อย cc นะครับรุ่นย่อยเป็นตัว V นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนี่เลยสีดำๆดูๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับ ก็ตัวนี้เปลี่ยนโฉมมาจากโฉมแชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าปรับมารอบนึงแล้วนะครับ จากโฉมแรกที่เริ่มตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบห้า นะครับ ไฟเดี๋ยวก็จะเป็นมี daytime running light นะครับ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ คู่หน้านะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ผมให้ความหรูหราแล้วก็ดูมีราคามากๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วเลยนะครับ ผมขอบ สิบแปด นิ้ว คันนี้รัดยาง Continental มาด้วยนะ แล้วก็ตัวรถนะครับสามารถเปิดจาก keyless ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องหยิบกุญแจขึ้นมากดปลดล็อกหรือล็อกนะครับ สามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าพกกุญแจรถอยู่ที่ตัวนะครับ ผมก็ให้ความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอีกระดับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็น ตัวนี้จะมาพร้อมกับ auto liftgate แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับสามารถเปิดประตูฝาหลังได้นะครับ โดยระบบไฟฟ้านะครับนี่ก็สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับ ผมกว้างขวางนะครับ สามารถพับเบาะแถวสามเนี่ยเก็บได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถใส่สัมภาระไป แล้วเบาะแถวสองนะครับ ยังไม่พอนะครับ ถ้าใส่ของยังไม่จุใจเบาะแถวสองสามารถพับเป็นแนวราบลงไปได้เลยนะครับ ผมเรียกว่าให้ความสะดวกสบายนะครับ สามารถเดินทางไกลเนี่ยสบายๆเลยด้วยความที่เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย cc นะครับดีเซลนะครับ แล้วก็ขนสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันบ้างมันคันนี้มีอะไรบ้างนะครับออปชั่นปึ๊บอ่าขออนุญาตปิดครับผม เปิดเข้ามาเลยนะครับ อันดับแรกที่จะเจอนะครับ ก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วภายในเนี่ยเบาะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ จะมีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะครับ เก็บความเย็นได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านนั้นนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับจะมีอ่าเป็นในจอนะครับ สามารถใช้ระบบ Navigator นะครับบลูทูธแล้วก็ระบบความบันเทิงครบครันเลยนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดการขับขี่ก็จะมี สอง โหมดครับ มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode อ่ะสามโหมดครับ แล้วก็โหมดปกติด้วยอีกโหมดหนึ่งนะครับ ส่วนตรงพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งนะครับ เพิ่มเติมมาคือมี Paddle Shift มาให้เล่นด้วยแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบว่าสายขึ้นเขาลงเขาเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไป control จากเกียร์เองนะครับ ก็สามารถ control ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับ ไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยนะครับ ก็ให้ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอีกระดับครับ เดี๋ยวไปดูฝากระโปรงหน้าครับว่าคันนี้สวยเดิมจริงไหมนะครับมาอ่าผมลืมแจ้งไปเลยนะครับ ด้วยความความที่ว่าคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับดิสเบรกจะให้มาทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะครับ จากตัว gen แรกก็คือปี สองพันสิบห้า เนี่ยจะมีแค่ดิสเบรกคู่หน้านะครับ คู่หลังจะเป็น drum นะครับ ตัวนี้มีดิสเบรกมา สี่ ล้อแล้วเรียบร้อยนะครับ ชึบ เรียกว่าก็มั่นใจในระบบเบรกขึ้นมาระดับ อ่าปึ๊บ โอเคครับ ก็คันนี้นะครับ ฝากระโปรงเนี่ยมีแกะมาทำสีบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเนี่ยเพราะอะไรทำไมผมถึงกล้าพูดว่าเล็กน้อยเนี่ยผมจิกยางตรงนี้ยังเป็นยางที่ให้ความรู้สึกเดิมๆเหมือนยางโรงงานอยู่เลยนะครับ แล้วก็มีแผ่นสติ๊กเกอร์มาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหม้อน้ำครับเดิมๆนะครับคานหน้านะครับ ข้างๆนะครับเดิมๆเลย แล้วก็แผ่นเพจก็จะอยู่ด้านนู้นรถผลิตเดือน แปด ปี สองพันสิบเจ็ด ครับคันนี้นะฮะราคาเนี่ย ถูกมากๆเลยนะครับ เพียงแค่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองกับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทยังไม่พอครับ มีส่วนลด top up ให้อีกนะครับสำหรับลูกค้าที่จองในเดือนนี้นะครับธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก สี่หมื่น บาทครับ จอง สี่พัน มีส่วนลดให้อีก สี่หมื่น บาท ราคาสุทธิจะเหลือเพียงแค่ เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนสบายๆครับ เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับสำหรับลูกค้าที่ฟรีดาวน์นะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองนะครับ ใครกำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาครับ แล้วก็มีให้ลุ้นกันอีกต่อหนึ่งครับสำหรับเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จองภายเดือนนี้รับรถภายเดือนนี้นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะครับ มูลค่าร่วมแสนบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสาม นะครับ แล้วก็ทองคำอีก สี่ รางวัลนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถ เอส ยู วี นะครับ เจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานนะครับ เชิญเข้ามาเลือกชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวมีเข้ามาอีกเพียบครับ วันนี้ยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ